อุทยานเขาสวายนี่ เอาเริ่มยังเอาเลยนะ สวัสดีแมวบางปนกับกบเคลียเดอร์บัด เทปกินส้มตำปะเนี่ยวันนี้จะมาตำอะไรเนี่ย ตำมะละกอ ตำส้มตำ แบบ บ้านๆแบบสูตรตะนนคนปั้นข้าว มาดูกันว่าใส่อะไร ก็ใส่ทั่วไปเนี่ยส้มตำเนาะ เริ่มเลย กินเผ็ดไหมเคฟ เนี่ย
ไม่รู้
พริก กี่เม็ดดีวะ ใส่ไปเลยกันเอา ไม่เผ็ดหรอก แต่เพราะว่าน่าจะเผ็ด นี่ ของแซ่บของนัว คือตัวนี้ ใส่ลงไป ตามกินเอง ปกติก็ตามกินเองอยู่แล้ว ถ้าว่างนะ วันนี้ว่างเดี๋ยวพาเด็กๆมา อุทยานเขาสวาย บรรยากาศก็เนี่ยทุ่งนา ไม่ใช่ทุ่งนาหรอกเป็นป่าเลยแหละ แต่เราเลือกอยู่ตรงลานกว้างหน่อยคืนนี้จะนอนนี่แหละตั้งแคมป์นอนนี่แหละ จ๋า
หาเก็บกิ่งไม้มาตั้งแคมป์
ส้มตำจ้ะ เจ้าทำอะไรอยู่ โอเคพาน้องมาทางนี้ปะ ใส่น้ำปลาร้า ยี่ห้ออะไรไม่รู้อะไม่โฆษณา เอาใส่ลงไป ก็เติมใหม่ อันนี้มันต้องใส่มากหรอกเดี๋ยวมันเค็ม น้ำปลาร้ามันเค็มอยู่แล้ว
หยุดนะไอ้งู
น้ำตาลปี๊บ
มาให้พ่อสิ
ใส่ลงไป ใส่ลงไป
ต้าหนูไปตัดต้นไม้ไป
ชอบหวานก็ใส่เยอะ
มาตรงนี้
แต่น้ำตาลปี๊บไม่ค่อยหวานหรอก หวานนิดๆนี่ยัง ทำให้เข้ากันก่อน ละลายก่อน นี่มันจะเป็นลักษณะนี้ นี่
เรามาถึง12ตรง
กี่โมงแล้วเคฟ กี่โมง
12ตรงแล้ว
นี่ เทศก่อน มีดก็คมด้วยนะมีดอะ เฉือนลงไปเฉือนแบบไหนก็ได้ตามใจ นี่ไม่ใส่
รสชาติเหมือนกันหมด
ใส่นี่ดีกว่า ทาลงไป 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 มะนาวใส่เลยมะนาวอ่ะ ไม่ต้องรอช้า
ใส่เยอะหรือน้อย
ใส่หมดลูกนี่แหละ อันนี้ทิ้งไป เจ้าเดี๋ยว พอก่อนเดี๋ยวเปรี้ยวเกิน เดี๋ยวส้มตำของเราก็ พร้อมละ
ชิม
ชิมดูก่อน จางาน จริง จางานจริงครับ แซ่บนัวมากเลย ใส่น้ำตาลลงไป มะละกอถ้าจะอร่อยจริงต้องสับนะมะละกออ่ะนี่เราสับมาตะกี้ นั่งสับตะกี้
ประมาณ2-3 นาทีได้
จะงั้นจริงเหรอครับ
เจ้ามานี่เจ้า
เรียบร้อย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ช่วยบ่นี่น้องจันเจ้า
เจ้านี่มาตัดต้นไม้ตรงนี้ใช่
พอละ
โอ้ยเหยียบเลย
เรียบร้อยเทนี่ใส่ไป ไม่มีการชิมเยอะ อร่อยแล้วตามประจำรู้ เราต้องทำเป็นเกาเหลาซะหน่อย คนลงไปคนลงไป คนลงไป
น่ากินมาก
เรียบร้อย สูตรตะนนคนปั้นข้าว ไม่มีสูตรหรอกใส่อะไรก็ได้ ใครๆก็ตำกันอย่างนี้แหละส้มตำ
โอ
พูดเถอะเว้ย
้
นี่ สวัสดีครับ
ครับ
มาพบกันอีกแล้วกับช่องตะนนคนปั้นข้าว
เย้
เย้ เย้ ตะกี้ก็ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วส้มตำแซ่บสุดนัว ไม่กลัวใคร
เมื่อกี้เราจะมาทำอะไร
ตั้งแคมป์ไง ก่อนจะตั้งแคมป์ก็ต้องดรอกันก่อนรู้จักคำว่าดรอไหมดรอคือ ดื่มไม่ใช่เนาะ <laughs> กินนั่นแหละอ้าว เริ่มกันเลย วันนี้ก็ส้มตำแบบบ้านๆสไตล์ตะนนคนปั้นข้าว อันนี้ก็เนี่ย มะเขือบ้านนี่แหละ แตงกวาแก้มผักไป นี่ก็ถั่ว อันนี้ผักเก็บ แถวนี้แหละจากบ้านนี่แหละ อันนี้จุตะมุง แถวบ้านเรียกจุตะมุงเนี่ยต้นมันอยู่ตรงนู้น เก็บมาตะเกียเนี่ย นี่สดๆเลย เก็บจากป่าตะเกียเดินตะกี้ จุตะมุงภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้ ภาษาไทยเรียกอะไรวะ
ใบเปรี้ยวไง
บ้าใบอะไรไม่รู้เนี่ยจุตะมุงแล้วกันแถวบ้านเรียกอย่างนั้น อันนี้ใบ ดอกใบลิ้นฟ้า ลิ้นฟ้าแหละ ภาษาเขมรก็อะไรไม่รู้ ภาษาเขมรคืออะไรลืมแล้ว จำไม่ได้ นี่แหละ ใบแก้มผักสลัดมีหลายอย่างแหละ กินเลยเหรออ่ะเริ่มเลยกัน ชิมดูก่อน ชิมน้ำดูก่อน
จะพ่อน้องกินพ่อ
อร่อยปะล่ะ เก็บ แซ่บนัวไม่กลัวใคร
อืมจางงัง
อ่ะแซ่บๆน้ำกันเด้อ
อืม
จ้างาน เยี่ยม อร่อยจริง
อาเจ้า กินด้วยสิ
นี่ก็เป็น กินไปแก้มบรรยากาศ อุทยานเขาสวายกับครอบครัว
ได้สูดดมอากาศธรรมชาติ
สูดดมเลยเหรอ ไอ้ครับ มึงจะเข้ามาสูดดมเลยเหรอ มองบรรยากาศก็พอแล้วมั้ง นั่นแหละเหมือนนึกว่าจะสูดดมไป ลองผักนี้แล้วกัน ผักลิ้นฟ้า ผักนี้ก็อร่อย อันเนี้ย จุตะมุง ผักตะมุง เก็บตะเกีย ต้นมันเดี๋ยวพาไปดูต้นมันไปหลัง ลองดูก่อน
โอ้ข้าวเหนียวไหมเหนียวมากเลยนะ
แต่ทีนี้จะออก
ข้าวเหนียวก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
รสชาติเปรี้ยวๆ อร่อยดีว่ะ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง มาเด้อบางปน มีไทยด้วยมีเขมรด้วยปะปนกันไป แถวบ้านพูดกันอย่างนี้แหละ กินไหมนี่ ผักเนี่ย <laughs> เรียกผักอะไรเนี่ย อิงรู้ไหม
มะเขือเทศ
ลองดูผักนี้ก่อน อืม อืม
เดี๋ยวกินให้ดู
อืมผักนี่แซ่บนัวจ้างาน
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อืม ฮะ อืม
พริกที่กี่เม็ดเนาะ ใส่พริกดีก็ อ้าวอ้าวอ้าว ฝนตก เก็บ เก็บ ฝนตกแล้วพี่น้อง มันจะรอดไหมเนี่ย กินยังไม่หมดเลย
หนูกินเองตาย
กินไปด้วยฝนตกด้วยฝนลินแล้ว
โอ้ข้าวเหนียวมากเลยอ่ะ
ก็อย่างว่านะหน้าฝนช่วงนี้ฝนตกบ่อย
พี่ป้อนไก่น้องด้วยบะ
แถวบ้านก็เริ่มทำนากันแล้ว อืม ส้มตำเนี่ยถ้าตำกินเองจะอร่อยนะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
อืม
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 จำมันนี่มา
มะเขือ อร่อย
เพิ่งไปเก็บมาเมื่อกี้
ใบอะไร
โอ้ข้าวเหนียวร่วง
ใบอะไรอ่ะอ๋อผัก กินได้ตัวเนี้ย ภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้ตัวนี้
ออกเปรี้ยวๆขมๆ
เปรี้ยวอย่างเดียวมั้ง
ขมด้วย
ตามนั้นแหละ กินได้หมดแหละคนป่า บ้านนอกเรานี่แหละหาปงหาผักเก็บกินกันง่าย
น้องกินไก่ด้วย
สลัดเลย
เก็บไว้ให้พ่อกินด้วย
อืม
อืม
ฝนก็ รินๆอยู่
หวานไปนิดนึงพ่อ
หวานป่ะ หวานอร่อยนะ
อืม
อืม นี่ ข้าวเหนียวเด้อ ไม่เอาบางโปน อ้าว ข้าวเหนียว
อืม
อืม
ตบมือด้วยว่ะ
นี่กับขนมจีนอร่อยพ่อ
เก
ใช่ไหม่
ง อืม
บรรยากาศก็ดีเนาะ
อืม
กินไก่ด้วยพี่
ตรงนี้มันเป็นเขต อุทยานเขาสวาย อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นี่นะครับเป็นอุทยานแต่ข้างในอุทยานเขาไม่ให้เข้าแล้วช่วงนี้ช่วงโควิด
ว่าจะเข้าไปอยู่
ไม่เขาไม่ให้เข้าที่ป้ายเลยอยู่ข้างนอกกันอยู่ ข้างๆป่าอุทยานนี่แหละ พอดีเขาไม่ให้เข้าไปในอุทยาน
มาเห็นนี้ไม่เห็น
เอ้า
การกินไก่ของเราไก่จะหมดแล้ว
น้องป้อนข้าว เอาพี่อาปากหน่อย
อืม
โอ้ส้มตำนี่เซฟโนไม่กลัวใครเลยวะ
อันนั้นของเขาเหอะ
ของเราก็มีเนาะ อันนี้อร่อย
เปรี้ยวเหรอ
ไอ้ผักเนี่ยจุดจมูกเนี่ย ออกเปรี้ยวๆ เข้ากันเลยว่ะ มีรถผ่านมาด้วย ไปอุทยานมั้งเขาไม่รู้มั้งว่ามันปิดเนาะ
กลับมาหลายคันอยู่
ใช่ไหม
ใช่
วันนี้เป็นวันว่างวันหยุด ปกติจะขายทุกวันแหละขายของแต่วันนี้เป็นวันหยุดครอบครัวเลยพาครอบครัวมา
เอาป้อนข้าวพี่เคฟตรงนี้อ่ะ
เกล้มบรรยากาศ
อันนู้นป้อนข้าวพี่เคฟอ่ะ
ป่าเขา อุทยาน
ล้วงใส่ปากพี่วางตรงนี้หนูวางตรงนี้อ่ะ
พูดคำทำเพื่อดีวะอร่อยดีวะ ซดน้ำด้วย
อ่ะลูกจะเอาอันนี้อ่ะ อ่ะให้ป้อนพี่เคฟอ่ะ เคฟอ่ะปาก
กินขนมจีน
เคฟ เคฟ
อืม
มะโอ้ย มะเขือแปะ มะเขือเปอกไม่ใช่มะเขืออะไรนะครับ เขาเรียกมะเขืออะไรนะ มะเขืออะไร เขือชังเนี่ย
ตลก
จ๋า
นี่คือไก่ค่ะ
เข้มกินส้มตำเหรอลูก
แล้วนี่โคกหนึ่งหมดแล้วนี่
อืม กระดูกก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ให้หมดเลย
รถ
มี18 ล้อด้วย
สองคันเลย
แถวนี้เป็นโรงโม่หินเนาะ
นู่นทางนู้น อยู่ทางนู้น
ไหน
รถเขากลับมาแล้ว
จังงันไปอีกแบบ จังงันคืออร่อยนะจังงันเนี่ย ภาษาเขมร
คนเขมรรู้จักดี
ไม่ได้ไอ้ลูกเขมร
อืม
เผ็ดไหมพี่แคปไม่เผ็ดเนาะ
อืม
ไม่เผ็ด
เอากินคนเดียวเลย
พ่อใส่พริกไม่หมด
อืม
กี่นาทีแล้ว
อืม อย่าฉันโทรสายอยู่คนดี
ไม่ถึง ไม่ถึงหนึ่ง ไม่หมดนี่แหละ
ก็คอยทางที่
อยู่ใต้ต้นไม้พอดีอยู่ใต้ต้นไม้ ฝนก็รินแล้วล่ะ
พี่เคปเปิดน้ำให้น้องหน่อย
ผ่านไป10 นาทีแล้ว
ให้พ่อเปิดให้
หมดแล้วเนี่ย เหลือแต่มะเขือเทศ ไม่มีใครกินมะเขือเทศอ่ะ กินแล้วผิวพรรณดี เปล่งปลั่งยองใย
ต้องใส่ปลาร้าอีกนิดนึง
เหมือนตะไคร้หอม
แล้วพ่อต้องเพิ่มปลาร้า พี่ลวงข้าวเหนียวกินอีกลูก
มันจะหิน
มันก็สวยอยู่นะ
หนัก เนี่ย อุทยานนี้
อ่ะพี่เข้มอ้ำลูก
มีแต่หิน ว่าจะนอนตรงเนี้ยคืนเนี้ย ตั้งแคมป์ เฮ้ยเฮ้ยปีนทำไมอ่ะ
ไม่ได้ปีน
ตกนะ
แปลกๆก็พอ
เกี่ยงละทริปนี้ลา ไม่เอาบองโปนเลยมั้งพอแล้วมั้ง เนาะ คลิปส้มตำ แบบบ้านๆสไตล์กนนคนปั้นข้าววันนี้ก็ มาแกล้มบรรยากาศที่ เขาสวาย ก็ช่วงโควิดนะครับเลยไม่อยากเข้าห้างกันเลยพาเด็กๆมา หาทำอะไรกินอยู่แถวป่าดีกว่ามันรู้สึกว่าไม่ต้องใส่แมส เพราะว่าขายของทุกวันนี้ใส่แมสทุกวันเลย หายใจจะตายเพราะแมสเนี่ยครับเลยหนีบรรยากาศการใส่แมสก่อนมาอยู่ตามทุ่งนาดีกว่า เด็กๆจะได้สนุกด้วยทริปนี้ก็ จบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจช่องตะนนคนปั้นข้าวด้วยนะครับ เป็นช่องแบบไม่มีสาระหรอกครับ คือทำไว้เล่นๆทำไว้ดูเองนั่นแหละ ก็ไม่มีใครดู
และก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ
ติดตามใคร
ติดตามพวกเราไง
เออ นั่นแหละ ติดตามเรานี่แหละ นั่นแหละ ช่วงนี้ก็ลาไปก่อนนะครับอ่ะบ๊ายบายก่อนเด้อนะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
จันจ้ายังไม่บ๊ายบายเลย
ย
อ่ะเจ้าเอาพอกินต่อดีกว่า ยังไม่อิ่มเลย
จ้าบ๊ายบายก่อนลูกมาบ๊ายบายตรงกับพ่อก่อนตรงนี้ตรงกับพ่อตรงนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะด้วยลูกจ้า
เยี่ยม
บ๊ายบายสวัสดีค่ะด้วย เยี่ยม
กินต่อไม่รอแล้วนะ